คลิปนี้เปรียบเสมือนการแชร์ประสบการณ์ ฉะนั้นแล้วสามารถแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตำรากอริล่าอยู่กับเกม Genshin Impact และพินิกคนนี้คนเดิมเช่นเคย ในที่สุดหนึ่งในแหล่งหา Primogem แหล่งใหญ่ของเราก็กลับมา reset ให้เราได้เก็บรางวัลกันอีกครั้งหนึ่งและสำหรับคอนเทนต์นี้มันจะเป็นคอนเทนต์ขาประจำแชร์ประสบการณ์เก็บรางวัลครบในการลง Spiral Abyss ชั้นสิบสองครับไม่เป็นการเสียเวลาเราไปรับชมเนื้อหาของคลิปกันเลยครับ Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม เติมเกม Genshin Impact ถูกถูกคุ้มกระหน่ำยิ่งเติมยิ่งลดเติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการรับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดมีบริการเติมเกมแบบผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือนพร้อมบริการเติมเกมชั้นนำบัตรกำนัลและบัตรเติมเกมต่างๆ ให้เลือกเติมมากมาย เติมได้ทั้งในเว็บและในไลน์ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ เติมถูกเติมคุ้มบริการไวต้องที่ Richman Shop เท่านั้น อันดับแรกเลยนะครับ เราไปดูพรแห่งจันทราตัวช่วย Spiral Abyss รอบนี้กัน หลังจากที่ตัวละครที่เราควบคุมอยู่ชาร์จโจมตีโดนศัตรู ตัวละครที่เราควบคุมตัวนั้นจะได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็นระยะเวลา แปด วินาที เอฟเฟกต์นี้สามารถซ้อนทับกันได้สูงสุดถึง สี่ ชั้น โดยที่แต่ละชั้นมันจะมีการคิดระยะเวลาที่แยกกันครับ ถ้าถามผมว่าตัวช่วยรอบนี้ดีไหมผมมองว่าค่อนข้างดีครับ แต่เราจะใช้งานตัวช่วยนี้ไหมมันก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ มาอยู่กันที่แนวทางการจัดทีมสำหรับครึ่งบนผมจะเล่นเป็นทีมกายภาพบำบัดหรือก็คือทีมยูล่า Hyperbloom ในทีมจะประกอบไปด้วยเจยูล่าน้องนาฮิดะนายน้อยซิงชิวและก็น้องชิโนบุครับ และทำไมครึ่งบนผมจึงเลือกใช้ทีมนี้ ก็เพราะว่าห้องที่ หนึ่ง กับห้องที่ สอง มันจะมี monster ก็คือไอ้จิ้งเหลนน้ำกับไอ้เสือไม้ monster พวกนี้ในช่วงจังหวะหนึ่งมันจะมีการเรียกวัตถุปริศนาออกมา วัตถุปริศนาที่ว่านั้นเมื่อเราทำ damage ธาตุที่ตรงกับมันใส่เข้าไป ก็คือธาตุน้ำกับธาตุไม้ ก็จะสามารถทำลายมันได้เร็วที่สุดครับ เมื่อเราทำลายได้ monster เหล่านี้มันจะได้รับ damage แล้วก็ล้มลงให้เราตีฟรีอยู่สักพักหนึ่งครับข้อที่สอง Abyss รอบนี้ผมอยากเอาน้องยูล่าเก็บดาวครบซึ่ง monster ครึ่งบนในสายตาผมมันก็ไม่ได้โหดอะไรขนาดนั้น ทีมยูล่า Hyperbloom เล่นง่าย damage ค่อนข้างแรง และในกรณีที่เราไม่สามารถเก็บ ulti ยูล่าได้ หรือ monster มันดูทรงแล้วค่อนข้างจะหนีเก่ง เราก็สามารถสลับตัวให้ชิโนบุมาเป็นตัว diver คอยปิดปฏิกิริยาธาตุ Hyperbloom ภายใต้ ulti ของน้องนาฮิดะซึ่งทุกคนทราบกันดี ulti ของน้องนาฮิดะมันแจกค่าชำนาญธาตุแก่ตัวละครบนสนามได้ครับ เมื่อค่าชำนาญธาตุของน้องชิโนบุซึ่งเป็นตัวปิดปฏิกิริยาธาตุมันสูงขึ้น ปฏิกิริยาธาตุที่น้องปิดมันก็จะแรงขึ้นด้วยครับ ในส่วนของครึ่งล่างผมจะเลือกใช้เป็นทีมเจคอรีน Overload ทีมนี้จะประกอบไปด้วยเจคอรีน อย่าลืมเอาตัวธนูไปด้วยนะครับ ผมเอาน้องฟิสไป ทีม Overload ก็ต้องมีน้องเชฟรูส่วนอีกตัวละครหนึ่งขอใส่เป็นตัวโล่โทมะไปแล้วกันครับ แล้วทำไมครึ่งล่างผมจึงจัดทีมแบบนี้ก็ต้องเรียนตามตรงนะครับว่ามันไม่ได้มีเหตุผลอะไรเป็นพิเศษครับ monster ครึ่งล่างส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็น monster ประเภทบอสไม่ว่าจะเป็นบอสเครื่องจักรแรงโน้มถ่วงบอสรูนการเฮลิคอปเตอร์หรือบอสไส้เดือนน้ำขออนุญาตใช้ชื่อเล่นนะการจะจัดการบอสเหล่านี้มันไม่จำเป็นต้องใช้ทีมนี้ก็ได้ครับขอแค่เป็นทีมที่เก่งกับมอนเดียวและไม่แพ้ทางด้านธาตุจนเกินไปแต่ห้องที่สองอย่าลืมเอาตัวธนูมาด้วยนะครับเราจะนำมาสอยจุดอ่อนเจ้าบอสเฮลิคอปเตอร์ให้มันตกจากการบินครับยินดีต้อนรับสู่ Spiral Abyss ชั้นที่สองห้องที่หนึ่งครึ่งบนสำหรับครึ่งบนนี้เราจะเจอกับ monster ทั้งหมดสองชุดด้วยกันชุดแรกจะมาเพียงแค่ตัวเดียวก็คือจิ้งเหลนน้ำเจ้าจิ้งเหลนน้ำนี้ในช่วงระยะเวลาหนึ่งมันจะมีการเรียกวัตถุออกมาวัตถุที่ว่านั้นถ้าเกิดเราสามารถทำลายได้คือทำลายได้ทันเวลานะครับเจ้าจิ้งเหลนน้ำตัวนี้มันจะได้รับ damage และล้มลงให้เราตีฟรีครับและการทำลายวัตถุนั้นวิธีการที่เร็วที่สุดก็คือการใช้ธาตุที่ตรงกับมันในการทำลายนั่นก็คือธาตุน้ำครับส่วนในรอบที่สองก็จะเป็น monster ก้อนหินมีแขนสองตัวซึ่งเจ้าสองตัวนั้นไม่มีอะไรมากรีบจบแล้วก็ไปต่อชั้นล่างกันเลยครับ
Billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time.
ผ่านพ้นครึ่งบนมุ่งสู่ครึ่งล่างชั้นที่สิบสองห้องที่หนึ่งครึ่งล่างในครึ่งล่างนี้เราก็จะเจอ monster แบ่งออกเป็นสองระรอบเหมือนกันและรอบแรกก็จะเป็นพวกมังกรธาตุหินที่สามารถดำดินได้เมื่อผ่านเจ้าสองตัวนี้ไปได้เราก็จะไปเจอกับบอสจักรกลแรงโน้มถ่วงเจ้าบอสตัวนี้มันจะมีท่าโจมตีที่เป็นระรอบคลื่นอยู่สำหรับท่าการโจมตีนั้นค่อนข้างแรงแต่ก็ใช่ว่าจะไม่สามารถแก้ทางมาได้มีโล่ดีๆหนาๆสักตัวหนึ่งก็สามารถยืนยิงได้หรือใครจะใช้งานลักษณะพิเศษของบอสตัวนี้ในช่วงจังหวะที่ปล่อยท่าละรอบคลื่นนั้นในช่วงจังหวะที่บอสมันปล่อยท่าละรอบคลื่นนั้นแรงโน้มถ่วงจะพลิกกลับเราสามารถกระโดดสูงเพื่อหลบการโจมตีได้ครับ
Haters gonna hate. Won't be sorry now.
ยินดีต้อนรับสู่ Spiral Abyss ชั้นสิบสองห้องที่สองครึ่งบนสำหรับครึ่งบนนี้เราจะเจอกับ monster ทั้งหมดสองระรอบและรอบแรกเราจะเจอกับเจ้าเสือไม้หนึ่งตัวเจ้าเสือไม้ตัวนี้มันก็จะเหมือนกับจิ้งเหลนน้ำพอระยะเวลาผ่านไปจะมีการเรียกวัตถุออกมาการทำลายวัตถุนั้นเราต้องใช้ damage ธาตุทำลายและการทำลายวัตถุนั้นได้เร็วที่สุดต้องใช้ damage ธาตุไม้ครับเมื่อเราจัดการเสือไม้ไปได้และรอบที่สองก็จะเป็นจักรกลอัตโนมัติเจ้าจักรกลนี้ไม่มีเคล็ดลับอะไรพิเศษรีบจัดการให้ไวแล้วเอาระยะเวลาที่เหลือไปลงชั้นล่างดีกว่าครับ
Time for a girl on time.
Whether you're ready or not.
ผ่านพ้นครึ่งบนมุ่งสู่ครึ่งล่าง Abyss ชั้นที่ สิบสอง ห้องที่ สอง ครึ่งล่าง ในครึ่งล่างนี้เราจะได้พบเจอกับบอสเฮลิคอปเตอร์ เจ้าบอสตัวนี้เริ่มต้นมามันก็บินเลย และการที่เราจะสอยมันลงมา เราต้องทำการยิงจุดอ่อนของมันสำหรับจุดอ่อนตรงหน้าอกเราทำลายเพียงแค่จุดเดียวมันก็จะตกลงมา แต่ที่สามารถทำลายได้ง่ายก็คือที่ปีกบริเวณปีกนี้เราต้องยิงทั้งสองข้างมันจึงจะตกลงมาครับสำหรับบอสตัวนี้เมื่อตกลงมามันจะนั่งให้เราตีฟรีอยู่แป๊บหนึ่งหลังจากนั้นมันก็จะไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษ จังหวะที่มันเดินอยู่บนพื้นนี้ให้เรารีบอัด damage ใส่มันเพราะเดี๋ยวสักพักหนึ่งมันก็จะเริ่มขึ้นบินอีกครั้งหนึ่งครับ
Replacement, decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation. What keeps you up at night, yeah? Make all
ยินดีต้อนรับสู่ Spiral Abyss ชั้นที่สองห้องที่ สาม ครึ่งบนสำหรับครึ่งบนนี้เราจะเจอกับ monster ทั้งหมด สองระรอบ และรอบแรกก็จะเป็น monster ก้อนลาวาทั้งหมด สอง ตัว เจ้าก้อนลาวานี้เราพยายาม setting ให้พวกมันอยู่ใกล้ชิดกัน ผมน่ะใช้วิธีการเริ่มไปตีมันด้านข้างของตัวใดตัวหนึ่งแล้วอีกหนึ่งตัวที่เหลือมันก็จะมาซ้อนเองครับ เมื่อเราจัดการเจ้าก้อนลาวาทั้งสองตัวนี้ได้แล้ว และรอบที่ สอง มันจะเป็นโจรทะเลทรายที่มีความสามารถเรียกสัตว์อัญเชิญมาได้ เราไม่จำเป็นต้องไปตีสัตว์อัญเชิญของมันให้เราตีตัวมันโดยตรง หรือใครจะตีพร้อมกันก็ได้ เพราะถ้าเกิดเราสามารถจัดการสัตว์อัญเชิญมันได้ ตัวผู้อัญเชิญจะนั่งท้อใจให้เราตีฟรีอยู่พักหนึ่งเลยครับสำหรับครึ่งบนพยายามทำเวลาให้ได้เร็วที่สุดนะครับ เพราะเราจะไปค่อนข้างเสียเวลากับครึ่งล่างครับ
Come from creation, and when we think that the world is too anxious,
ผ่านพ้นครึ่งบนมุ่งสู่ครึ่งล่าง ชั้นที่ สิบสอง ห้องที่ สาม ครึ่งล่าง เราจะไปเจอกับบอสไฮโดรเทาป้า หรือผมเรียกง่ายๆว่าไส้เดือนน้ำมันก็ไม่เหมือนไส้เดือนหรอกแต่ไม่รู้จะเปรียบเทียบกับตัวอะไรดีสำหรับบอสตัวนี้ค่อนข้างหนีเก่งนะครับ ใครที่เอาตัวละครที่เน้น damage จาก skill ulti ก็ดูจังหวะนิดนึงเดี๋ยว ulti มันจะว่าวเอาสำหรับบอสตัวนี้มันจะมีการเรียกลูกน้องของมันออกมา ลูกน้องของมันจะช่วยมันทำ damage ใส่เรา และในบางท่าการโจมตีของมันจะเป็นการเอาพลังมาจากลูกน้องและในจังหวะนั้นถ้าเกิดเราสามารถทำลายลูกน้องของมันได้ มันก็จะไม่ขยายตัวใหญ่โจมตีเราครับ เจ้าบอสตัวนี้ในช่วงจังหวะที่มันขยายตัวใหญ่ damage ของมันจะรุนแรงมาก ถ้าเกิดเราหลบไม่เก่งพอหรือโล่ไม่หนาพอหรือฮิวไม่ดีพอ เรามีโอกาสรีห้องใหม่ได้เลยครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับชั้นสิบสองรอบนี้ อาจจะเป็นเพราะ Abyss รอบนี้มันไม่มีโล่ธาตุคราวนี้ ผมก็เลยมองว่ามันค่อนข้างง่าย แต่สำหรับใครที่ตัวเลือกการใช้งานยังมีไม่เยอะ ตัวละครหรือทีมที่ลงทุนปั้นมันไม่ค่อยตอบโจทย์กับ Abyss คราวนี้ คุณจัดทีมแล้วลงแก้ไปทีละห้องเลยครับ อย่างไรก็ตามเราก็เก็บดาวครบเหมือนกันได้ Primogem เท่ากันครับ ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งคลิปนี้เป็นเพียงแค่การแชร์ประสบการณ์เท่านั้นสำหรับใครอยากจะเพิ่มเติมติชมหรือแชร์ประสบการณ์อะไร ก็ สามารถคอมเมนต์บอกกล่าวมากันได้เลยนะครับ คลิปนี้ผมอาจจะมีพูดเร็วไปบ้าง พูดผิดไปบ้าง พูดเพี้ยนไปบ้างก็ต้องขออภัยไว้นะคลิปนี้ด้วยนะครับ
ปัจจุบันช่องตำรากอลิล่าของเรามีระบบสมาชิกแล้วนะครับสำหรับใครอยากจะสนับสนุนช่องของเรานี่เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่คุณสามารถทำได้ หรือว่าจะใช้ช่องทางปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณก็ได้เช่นกัน
แต่เพียงแค่คุณย้ำนะครับว่าแต่เพียงแค่คุณดูคลิปนี้กดไลค์คลิปนี้กด subscribe ช่องนี้ มันก็ทำให้ผมสุขใจมากมายแล้วครับ อย่าลืมนะครับ คิดจะเติมเกมคิดถึงร้าน Richman Shop ขอขอบคุณทุกคนที่รับชม แล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
Can't hold it in this time, got no filter, I got no filter. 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 Hey man, can I get a favor? Yeah, sure, I know, see you later. Sometimes I just wanna be a hater. Gotta wash down the top forties with a chaser. Your voice starts feeling like a waiter. Scraping my mind against a cheese grater. Before you go, sir, you have to sign a waiver. That's alright, I'm aware of the danger. You wanna get away, you better get in line. Won't go another day of wasting any time. I've got a lot to say, can't hold it in this time. Got no filter, I got no filter. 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 No filter, I got no filter.